มีดจิ้มเข้าไปลูก
เอาไม่จิ้มเหรอ
อืมนั่นแหละงัดออกแล้วก็มีดกรีดค่ะคุณน้องกรีดเลยนะคะ จิ้มเข้าไปเลยจากตรงนี้ค่ะ
จากตรงนี้
เนี่ย ค่ะ ค่อยๆเลาะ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 มาเออเนี่ย
อ่า
<laughs> ดึงออกเลย จะได้มีวิชาทำมาหากิน
อุ๊ย
แล้วก็หักหัวค่ะหักหัว
หักหัว
ใช่หักหัวออกอย่างนี้นะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ดึงตรงนี้ออกก่อนค่ะดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ออกค่ะ
อืม อืม
นั่นละ
แอนแอนแอนได้แล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็ปิด
ค่ะปิดเออ
แอน
อันนี้คือน้ำจิ้มข้าวปลาแกะนะคะร้านข้าวปลาแกะ
น้ำจิ้ม
อันนี้คือป้าป้าศรีตวงมาหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
น้องเทลงเลยค่ะเทน้ำตาลลงก่อนค่ะ
เทเริ่มจาก น้ำตาลลงก่อน
ค่ะ
อันนี้เนาะอึชอ่ะหน่อยหนึ่งของหนู
นั่นแหละ อืมแล้วก็แล้วก็หนูก็เทน้ำปลาลงค่ะน้ำปลาเทลงหมดเลยนะคะ
น้ำปลา น้ำปลาอ้า
น้ำปลาค่ะเทลงหมดเลยค่ะ ค่ะทีนี้ก็บี้บี้ค่ะบี้เออ
แมี
ค่ะ
วันนี้นะคะ ถ้าน้ำจิ้มอร่อยนะคะ หนูบอกเลยว่าฝีมือหนู เพราะว่าเมื่อกี้นิ้วจิ้มลงไปแล้วหนึ่งที
ค่ะพอแล้วหนูใส่ใส่ใส่พริกลงไปเลยใส่ลงไปหมดเลยค่ะ
ใส่พริกเลยใช่ไหมคะ ป๊า
เออใส่ลงไปหมดเล ย ตามไปด้วยมะนาว
มะนาว
ค่ะ ค่ะมะนาวเทลงไปเลย
มะนาว นี่
ตามไปด้วยชูรสค่ะ ชูรสนะคะ
ชอบ
<laughs>
ชอบมาก
นี่ <laughs> นั่นแหละแล้วก็ตามไปด้วยกระเทียมแล้วก็หัวหอมนะคะ
กระเทียม อันนี้กระเทียมอ่ะ
ค่ะ ลงไปเลยค่ะ
กระเทียมก่อน
นั่นแหละค่ะ
แล้วก็หัวหอม
หัวหอม ค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยผักชี
อ่ะผักชี
ค่ะ แล้วหนูจะชิมไหมคะ
แล้วก็คลุก ชิมค่ะ
ช้อนนี่เลยค่ะ ชิมเลยค่ะ
อืม
<laughs> เด็ดไหมคะเด็ดอืม
กลับบ้าน
กลับบ้าน <laughs>
อืม แซ่บ
แซ่บ <laughs> แซ่บไหมคะ
แซ่บ กินแล้วแบบว่า จริงๆนะ ถ้าเกิดอยาก ถ้าทำเองที่บ้านนะคะ สูตรนี้หนูจะเพิ่มชูรสเข้าไปหน่อย เพราะว่าหนูชอบ แต่ว่าอันนี้เขาก็ต้องทำแบบว่าอร่อยและสุขภาพดีเนาะ เวลาใครมาบ้าน หนูมีเมนูเด็ดแล้ว ใครมาบ้านปุ๊บ เดี๋ยวทำข้าวปลาแกะให้กินเอ๊
นี่